ต้นเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า มสามสิบสามเรารักกัน ล่าสุดแจกเงิน ห้าพัน บาทเป็นเฟสใหม่ จริงไหม ต้นเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า นี้นะครับผมสำหรับมสามสามรักกันนะครับ หลายๆท่านอาจจะมีคำถามในส่วนนี้ว่าในเดือนมิถุนายนมีทิศทางเป็นอย่างไรสำหรับโครงการมสามสามเรารักกันนะครับ ต้องบอกกันเลยนะครับให้ชัดๆให้ชัดแจ้งนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของพฤษภาเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยความคืบหน้า ในส่วนของมสามสามเรารักกันก็ยังไม่มีนะครับ แต่ ถ้าเกิดว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของมสามสามเรารักกันนะครับ คุณจะค้นพบว่าตอนนี้เนี่ยเว็บไซต์ก็ไม่ใช่เว็บไซต์ของของทางภาครัฐแล้วนะครับ เป็นเว็บไซต์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ดังนั้นถ้าผมจะให้บอกกันแบบชัดๆและตอบเคลียร์เลยก็คือสำหรับมสามสามเรารักกันแจกเงิน ห้าพัน เนี่ยเป็นเฟสใหม่บอกเลยว่า ไม่จริง นะฮะ ไม่เป็นเรื่องจริงนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่จริง เพราะว่ามสามสามเรารักกันได้จบไปแล้วนะครับ และเป็นโครงการเก่า เขาคนที่นำเสนอข่าวเนี่ยเขาอาจจะเอาข่าวเก่าของปีที่แล้ว หรือว่า สอง ปีที่แล้วมสามเรารักกันเกิดขึ้นปีที่แล้วนะครับ ก็เอาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเอาข่าวเก่าๆนะครับ มาตัด รวมกันเอาตรงนี้ที แต่ข้อสำคัญเขาจะเอาคนที่น่าเชื่อถือมาพูดนะครับ เป็นข่าวที่คนน่าเชื่อถือเคยพูดเอาไว้ในอดีต แล้วมาใส่นะครับ เช่น คนน่าเชื่อถือเช่นอะไรนะครับ นายกนะครับ นายกฝ่ายต่างๆนะครับ คนที่เกี่ยวข้องนะครับ เป็นคนทำโครงการนั้นๆนะฮะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเป็นคนละครึ่งเนี่ย หรือว่าเป็นมสามสามวรการเนี่ยก็จะเป็นกระทรวงการคลังใช่ไหมครับ ก็จะเอาคำพูดของกระทรวงการคลังในอดีตเอามานะครับ อันนี้ก็คือผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ดังนั้นถ้าให้ตอบชัดๆก็ยังบอกไปเลยนะครับ ว่าสามวรการ ในต้นเดือนมิถุนายนยังไม่มีแน่นอนนะครับ ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบก่อนใครอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม